นี่มาขี่ม้ามามีเสียงม้าด้วยโอ้โหโคตรเท่ดูดิ นี่ โอ้โห โคตรเท่ ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนเซิร์ฟ Advance นะครับพี่ก็เข้าได้เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับผมนะโคตรสุดนะครับพี่เพิ่งเข้าได้นะครับวันนี้พี่จะมารีวิวแบบเต็มระบบเลยนะครับในส่วนท่าทางใหม่ด้วยแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆอะไรต่างๆละเอียดคลิปแน่นอนสำหรับคลิปนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะว่าพี่จะสอนรับเพชรฟรีๆด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้าเซิร์ฟ Advance ได้นะครับผมนะมาโอเคก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับพี่ขอคนละ1ไลค์1แชร์ก่อนนะครับผมนะอ่ะโอเคมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ขอไปรับเพชรก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าในเซิร์ฟ Advance เนี่ยเขาแจกนะครับเขาแจกนะครับผมนี่ในจอกกล่องจดหมายเลยนะครับแล้วก็ในส่วน EXP 9,999 ด้วยนะครับผมมากดรับทั้งหมดไปเลยนะครับผมพุท เรียบร้อยนี่เลยได้รับ 1,000 เพชรฟรีๆแล้วก็ EXP 9,999 EXP เลยนะครับกดตัวลงไปเลยพึบเรียบร้อยนี่เป็นไง โอ้โหสุดเกินนะครับเรียบร้อยได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่กดใช้ทันทีไปเลยเป็นไงได้มาแล้ว 1,000 นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอมาดูในส่วนนี้ก่อนมีรับเพชรฟรีไหม อันนี้ login รับตัวละคร อย่างแรกเรามาดูตัวละครกันก่อนเลยนะครับผมเนาะก่อนจะไปรีวิวท่าทางนะครับผมมากดรับตัวละครปุ๊บเรียบร้อยเป็นไงตัวละครใหม่ล่าสุดครับผมกดใช้ไปเลยนี่เป็นตัวนี้นะ โคตรเท่ แล้วก็ในส่วนนี้รับเพชรอีก 1,000 ครับผม เรียบร้อยนี่สุดยอดไปเลยได้รับ 1,000 เพชรฟรีๆอีกรอบที่2ครับผมแล้วก็รับเป็นตัวตัวนี้ เรียบร้อยมีอะไรอีกไหม รับยั่วๆครับผมรับเพชรยั่วๆครับดูดิ มีแต่เพชรเลยดูดิโอ้โหเต็มไปหมดครับผม <laughs> ล่อใจล่อตาจริงๆนะครับผมนะ <laughs> นะครับมาโอเคก็รับเพชรไปที่เรียบร้อยละ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูคู่หูใหม่นะครับผมมาโอเคคู่หูใหม่อยู่ตรงนี้ร้านค้าแต่พี่ไปซื้อก่อนราคา10เพชร <laughs> พี่จะบอกว่าคู่หูโคตรถูกนะครับผมนี่10เพชรเท่านั้น ซื้อเลยครับผมปึ๊บนี่สุดยอดไปเลยเรียบร้อยนี่เป็นไง10เพชรครับผมโอ้โห สุดเกินอย่างเท่มูนี่นะครับผมชื่อมูนี่นะครับผมสำหรับชื่อคู่หูตัวนี้นะครับผมกดใช้ทันทีไปเลยนี่เป็นไงโคตรเท่เดี๋ยวพี่ขอเปิดเสียงก่อนเฮ้ยอย่างเท่ <laughs> แม่งขึ้นยานด้วยอย่างเท่เลยทำไมไม่มีเสียงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อตัวนี้ โอเค มา มีเก็ตสกีด้วยมี airboard ด้วยนี่เป็นไง <laughs> ตัวละครใหม่อย่างแจ่มอ่ะ ดูมาดูคู่หูก่อนตั้งชื่อก่อนว่าตั้งอะไรเดีย FF ก็ได้อะ ตั้งฟรีนะครับรอบแรกเป็นไง หูยังแจ่มดูนะครับผมในส่วน skin ยังไม่มานะครับผมนะ skin ไม่มาแต่ skill เนี่ยก็คือเลเวล1นะครับลดความเสียหายที่ 20% นะครับระหว่างอยู่ในสถานะการกระทำเช่นใช้พยาบาลนะครับซ่อมแซมนั่นเองนะครับ20%นะครับความเสียหายนะครับแล้วก็เลเวล2เนี่ย 30% เลเวล3นะครับก็คือนะครับ 40% เลยนะครับผมนะ 40% เลยทีเดียวนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ขออัพก่อนนะครับโอ๊ย หรือจะเก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับผมนะ เรามาดูในส่วนอื่นกันบ้างนะครับอันนี้เป็นในส่วนตัวละครนะครับผมเข้าไปที่ตัวละครเลยเป็นตัวละครใหม่นี่เห็นไหม โหอย่างเท่ดูดิ โหแจ่มเกิน ดู ตัวละครใหม่ครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ นี่เป็นไง อย่างแจ่มดู โอ้โห นี่ดูโอ้โห สุดเกินเป็น skin ปืนที่เข้ามาใหม่นะครับที่ถือเมื่อกี้นะครับผมนะเป็น skin ปืนที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมอ่ะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับที่เข้ามาใหม่ก็จะมี2ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ ที่พี่กดให้ดูนี้แล้วก็เป็นตัวผู้หญิงตัวนี้นะครับผมนี่ เซนชื่อเซนนะครับชื่อเซนเลยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวพี่พามาดูแบบ ทุกอย่างเลยนะพามาดูทุกอย่างเลยนะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะอันนี้เดี๋ยวค่อยมากดรับเลยละกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนกิจกรรมไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมในส่วนคู่หูแล้วก็ อันนี้ยังไม่เข้ามานะครับผมในส่วนลูกซองเนาะลูกซองในส่วนลูกซองอัปเกรดยังไม่เข้ามานะครับผมนะลูกซองอัปเกรดตรงนี้นะอาวุธนี่นะครับยังไม่เข้ามานะครับน่าจะเข้ามาในตู้สุ่ม8ครั้งนั่นเองนะครับในตู้สุ่ม8ครั้งในส่วนนี้ก็ยังไม่มีนะครับมันยังไม่อัปเดตเลยนะครับเดี๋ยวก็จะเข้ามานะครับประมาณนี้นะครับสำหรับที่อัปเดตในส่วน Free Fire Advance นั่นเองนะครับในส่วน skin ปืนเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผมนะในส่วน skin ปืนมีอะไรบ้างเอ่ย ปืนกลอยู่ไหนเดี๋ยวพี่หาก่อนนะอันนี้น่าจะมาใหม่เหมือนกันนะครับนี่ โคตรเท่ นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่หาปืนกลก่อนนะ นี่ไงโคตรเท่ดูดิ ปืนกลนี่รัวเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อนนี่โคตรรัวเลยนะครับผมยิงแหลกดูชื่อเลยยิงแหลกว่ะซ่าน <laughs> ยิงโคตรแหลกเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นอันเก่านะครับนี่อันใหม่ล่าสุดอัปเดตใหม่นะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับFree Fire Advance นะครับมีอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วนตัวละครใหม่นะครับแล้วก็ ในส่วน nerf skill ในส่วนโคโน่ลงนั่นเองนะครับผม nerf ลงเยอะเลยนะครับผมโอ้โหโคตรเท่อะดูดิอันนี้ท่าทางประจำตัวละครเลยนะครับผมนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรก็คือมันติดตัวมาเลยนั่นเองนะครับนี่อย่างเท่เรามาดูท่าทางอันนี้ดีกว่านะที่พี่บอกนะครับผมเป็นท่าทาง ท่าทางขี่ม้านั่นเองนะครับจะเป็นยังไงมาพี่ขอคนละ1ไลค์นะครับผมจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคก่อนจะไปดูกันนะครับก่อนจะไปดูท่าทางเดี๋ยวพี่มีเว็บมาแนะนำนะครับเป็นเว็บเติมฟรี .com นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยใครที่สนใจสุ่มเนี่ยสุ่มง่ายๆ10 บาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยคลิกลิงก์แล้วก็สมัครหรือเชื่อมต่อ Facebook ได้เลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะครับว่าออกง่ายจริงๆนะครับผมว่าออกง่ายจริงๆสำหรับเว็บนี้นะครับผมนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ล็อกไปเนี่ย ครั้งแรกแล้วเนี่ยเฮ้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 ย เวอร์เวอร์ละเวอร์ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครั้งแรกเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรจะดวงดีขนาดนั้น เดี๋ยวสุ่มไปอีกสุ่มไปอีก เฮ้ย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  ไม่ใช่ละไม่ใช่ละนั่นไงเกลือจนได้ โอ้โหโอเคนะครับผมพอเราได้กำไรเราก็มาถอนเลยนะครับถอนออกเลยนะครับนี่ พอถอนออกก็จะมีให้เลือกหลายราคาเลยเราก็ถอน 1,000 ไปเลยนี่แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลจริงแล้วก็เบอร์ wallet นั่นเองนะครับก็จะถอนเข้าเงิน wallet 1เครดิตเท่ากับ1บาทเลยนะครับ1เครดิตเท่ากับ1บาทนั่นเองนะครับมาโอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูท่าทางกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงมาเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยปึ๊บ เรามาดูในส่วนท่าทางแรกดู เดี๋ยวพี่เปิดเสียงก่อนนะ แป๊บนึงแป๊บนึงปึ๊บไป เอาเปิดเสียงปึ๊บมาดู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีด้วยเหรอวะเฮ้ย สุดเกิน เฮ้ยดูใหม่อีกรอบอีกรอบดูปึ๊บขี่ม้ามาแล้วก็นี่ชูปืนปึ๊บ เฮ้ย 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 เท่ว่ะ อันนี้พี่นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกนะครับเครดิตก็ตามวิดีโอเลยนะครับพี่นำมาจาก IG นั่นเองนะครับนำมาให้น้องๆดูนะครับผมคือโคตรเท่เฮ้ย very good very good มาดูในส่วนท่าทางที่2กันบ้างว่าเป็นอะไรนะครับผมปึ๊บ มาท่าทางที่2มาแล้วปึ๊บปึ๊บนี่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 เป็นไงเฮ้ยลืมเปิดเสียงแป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่ฟังเสียงใหม่ครับผม ปึ๊บฟังเสียงใหม่ปึ๊บเสียงปืนโคตรเท่ดูดิ <laughs> เสียงปืนโคตรดิจิตอลน่ะเอ้ยเอ้ยเป็นไงโอ้โหเฮ้ย เสียงปืน very good โคตรดิจิตอลเลยอ่ะเฮ้ยเอาว่า ท่าทางนี้เป็นแบบท่าทางแบบ act นะครับเหมือน act สาวนะครับดูดิเป็นเหมือนแบบว่าชูมือขึ้นเฉยๆประมาณเนี้ยแล้วก็แบบแบบ act อะเอาง่ายๆคือ act อะ แบบ act อะเอาง่ายๆนะครับแล้วมาดูในส่วนท่าทางต่อไปนะครับเป็นท่าทางของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนี่ เป็นท่าทางเดินมาแบบเซ็กซี่นะครับผม <laughs> นี่แล้วก็ควงปืนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ยังไงแบบเสยยิงเสยแบบเนี้ยโอ้โหโคตรเท่ท่าทางใหม่อย่างเอา แล้วก็ท่าทางอันนี้สุดท้ายหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนี่ท่าทางสุดท้ายนี่เป็นแบบสวยๆเลยนะครับผมนี่สำหรับเหมาะสำหรับผู้หญิงเลยอ่ะแบบสวยๆอ่ะเนี่ยดูดิ แต่พี่แม่งชอบท่าทางแรกไปดูท่าทางแรกกันดีกว่ามาเดี๋ยวย้อนกลับไปดูท่าทางแรกนะเดี๋ยวพี่ขอเปิดเสียงก่อนเปิดเบาๆพอปุ๊บดูปุ๊บนี่มาขี่ม้ามามีเสียงม้าด้วยโอ้โหโคตรเท่ดูดิ นี่ โอ้โห โคตรเท่โอ้โหแม่งโคตรเอาอ่ะเอ้ยยอมท่าทางนี้แม่งสุดจริงๆว่าสุดๆไปเลยกูดเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้สลับท่าทางขี่ม้านะครับขี่ม้าไฟเลยทีเดียวนะครับผมนะ <laughs> ขี่ม้าไฟเลยทีเดียวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟ Advance นะครับที่มาอัปเดตให้กันฟังนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะในส่วนการสมัครหรือว่าการดาวน์โหลดเนี่ยก็คลิปล่าสุดกดย้อนไปดูเลยนะได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ กราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ